สวัสดีครับผมพบกับพวกเราอีกครั้งช่อง OnenightMiracle นะครับผมและเหมือนเดิมครับ วันนี้เราอยู่กับมันเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มึงแสดงตัวหน่อยดิเพื่อน อ้าว เพื่อนหาย ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยบอกแล้วมันไม่เหมือนเดิมเห็นไหมเราไม่ได้เอาสคริปต์เดิมมาใช้ตลอดเพราะอะไร
<laughs> เออ เราไม่ได้ใช้สคริปต์นะครับ
เพราะเราไม่มีสคริปต์นะครับผม เอาวันนี้เรามาอยู่กับอ่าสีแดงต้องบอกเลยว่าในบล็อกสองเนี่ยสีแดงนี่คือดูเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะหนวดขาวคือมัน impact กับเนื้อเรื่องช่วงนี้ที่สุดเลย ผมก็เลยคิดว่าเอาเป็น deck ที่น่าสนใจมากแล้วก็เรียกว่าเป็น leader ที่ เปิดประสบการณ์วันพีซแบบใหม่ๆเลยดีกว่าตัวนี้คือ peak ในทุกๆอย่างเลย อ่ะก่อนอื่นก็คลิปนี้นะครับก็ยังเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมและคุณโอเหมือนเดิมซึ่งอ่าเป็นความคิดเห็นมาจากการอ่านการ์ดนะครับยังไม่ได้ผ่านการทดลองเล่นนะ ก็เหมือนเดิมครับเราจะขอโทษล่วงหน้านะครับผมซึ่งใครด่าเราจริงๆเราก็ไม่ค่อยสนใจหรอก <laughs> แต่มันไม่ใช่ปัญหาแล้วตรงนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับผมเอาเรามาเริ่มกันที่สีแดงของบล็อก OP ศูนย์สอง กันดีกว่าครับผมกับของการมารินฟอร์ดนะ อ่าต้องเป็นตัวนี้ก่อนแน่นอนเลย leader ครับ leader ของสีแดงบล็อกนี้คือเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะครับผมหรือว่าหนวดขาวซึ่งความ peak ของ leader ตัวเนี้ย stat เขาคือยืน หกพัน เป็น leader ใบแรกใน One Piece card game นะครับผมที่ยืน หกพัน แล้วก็นอกจากนั้นเขายังมี life ถึงหกด้วยนะครับผม อ่าต้องบอกว่าเลือดมากกว่า life มากกว่านะครับผมก็คือเนี่ยสไตล์พ่อใหญ่นะ ก็ type ของเขานะครับเป็นสี่จักรพรรดิครับผมแล้วก็กลุ่มโจรสลัดหนวดขาว แต่อ่าด้วยความที่เขายืน หกพัน และ life หกเนี่ยแลกมาด้วยเอฟเฟกต์ของเขาที่บอกว่าเมื่อจบ turn ของเราเนี่ยเราต้องหยิบการ์ดจาก life ขึ้นมือหนึ่งใบครับผมก็คือแบบประมาณว่าพ่อเลือดไหลทุก turn เขาตามเนื้อเรื่องนะครับเขาป่วยอยู่เขาก็เลือดเลือดออก
อ๋อ เจ็บ
turn
พอเจ็บปวด
ใช่พ่อเจ็บปวดแล้วพ่อเลือดออกทุก turn <laughs> อะไรแบบนี้นะครับอ่ะคุณโอว่าไงกับแบบเอ่อ leader ที่ออกมาแล้วเลือดหกกับยืนหกพัน
ก็ผมว่ามัน อ่าความเสี่ยงของตัวนะคือยูหกพันมันมันค่อนข้างจะดีนะ
อืม
ทำออกมาค่อนข้างจะ balance ดีนะผมว่า
ใช่คือเลือดเยอะกว่าอ่าแล้วก็ยืนหกพันด้วยแล้วก็เลือดไหลก็ว่าไป
ใช่
คือต้องบอกว่า
ว่าคิดว่าทำ skill กับทำทำเลือดทำ attack damage มาให้มันค่อนข้างจะ balance ดี
balance ใช่คือผมก็ว่า balance เพราะว่าอ่าเริ่มมาเราเราพูดอย่างนี้ก่อนวันพีซเนี่ยปกติ leader เขายืนห้าพันใช่ไหม เมื่อ turn เราเราไม่มีอะไรทำเราอยากใช้สามดองในการลงคอร์สสามอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีอะไรทำเราก็เอาหน้าตีหน้าเขาห้าพันก็คือเอา leader เราตี leader เขาห้าพันแต่ถ้า leader เราเป็นหนวดขาวเขาไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ ถ้าเขาอยากจะทำ damage ใส่หน้าเราเขาต้องเหลือดองไว้แบบอ่ายัดดองใส่ leader ของเขาด้วยอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับต้นเกมผมคิดว่าหนวดขาวอาจจะโดนตียากหรือเปล่า ก็ก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่ได้ลองเล่น ต้องบอกอะไรดี
ต้องลองเล่นดูครับ
คือสำหรับฝ่ายตรงข้ามที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเล่นให้มันเต็ม curve ทุกตาเต็ม curve ในความหมายก็คือแบบว่าสมมติมีสามด้องอยากจะใช้สามด้องเต็มๆในการลง unit หรือสามด้องในการทำอะไรสักอย่างที่แบบว่าไม่ได้เอาไปยัดเพื่อเพิ่มพลังโจมตี ก็จะตีหนวดขาวไม่เข้าสำหรับคนที่มีแผนในการเล่นแบบนั้น ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูไส้ในกันดีกว่าว่าไส้ใน deck หนวดขาวเนี่ยเขาเป็นประมาณไหนกัน ไส้ใบแรกเลย <laughs> ข้ามเลยไหม
ไปเลยครับ next
วานิลานะครับผมวานิลาของอ่าเป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับผมไล่สี่ได้หกพันมีเคาน์เตอร์หนึ่งพันก็วานิลาปกติไปต่ออ่ะกับหนวดขาวอีกใบหนึ่งครับผมเป็นหนวดขาว character นะครับ cost เก้ายืนหนึ่งหมื่นนะครับผมไม่มีเคาน์เตอร์ type เป็นสี่จักรพรรดิกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวครับเอฟเฟกต์ของใบนี้บอกว่าเมื่อเล่นนะครับผม leader ของเรา leader ของเราจะบวก สองพัน จนถึงเริ่ม turn ถัดไปของเรา และเราไม่สามารถอ่าหยิบ life โดยใช้ความสามารถของเราได้ใน turn นี้นะครับผม ก็คือประมาณว่าถ้าเราลงถ้าเราเล่นกับหนวดขาวแล้วเราลงหนวดขาว cost เก้าตัวเนี้ย leader เราจะยืน แปดพัน จนถึงเริ่ม turn หน้าของเรา แล้วก็จบ turn เนี่ยจาก skill หนวดขาวที่บอกว่าจบ turn ต้องเจ็บหนึ่งหนวดขาว leader นะครับจบ turn ต้องเจ็บหนึ่งจะไม่ต้องเจ็บ อ่าประมาณนี้ แล้วก็อีก skill หนึ่งของเขาคือ ถ้าหนวดขาวมีอ่าหนวดขาวตัวนี้มีสองด้อง เมื่อตีครับ เค โอ character ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบที่ power สามพัน ลงไปนะคุณโอว่าไงดีไปนี้
ว่าเก่งครับ
เก่งเลยนะก็
<laughs> ตัวนี้เก่งเก่งครับ
ทำให้ leader ยืน แปดพัน แล้วแต่จริงๆจริงๆไม่ต้องเล่นกับหนวดไม่ต้องเล่นกับหนวดขาวก็ได้นะ
ใช่ครับ leader
เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าต้อง
จะใครใครก็ได้เล่นใครก็ดีเนาะ
อ่าถ้าไปเล่นกับพวกตัวเก่าๆก็ leader ยืน เจ็ดพัน นะครับจนถึง turn หน้า ก็คือต้องบอกว่ามันทำให้เกมรับเราง่ายขึ้น แล้วก็ประโยชน์ที่ดีที่สุดก็คือคงเล่นกับหนวดขาวแหละเพราะว่าเขาจะไม่ต้องเจ็บอ่าด้วย
เรา
skill ของตัวเขาเองเลือดจะไม่ไหลนะครับ turn นี้
แล้วมันมันมี skill ติดสองด้งยิง cost ยิงสามพันลงไปเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างดีมากเลยนะ
น่าคือมันยิง blocker ไก่ได้ยิงพวกตัวไก่ๆใช่แล้วโอ้โหหลังจากยิงเสร็จก็คือตีหนึ่งหมื่นอ่ะเราตีหนึ่งหมื่นอ่ะก็หนักหนัก
ใช่ยิง blocker ฟรี สองครับมือสองมือต้องติดสองดง
อ่าใช่ก็เป็นหมื่นสองก็หนักหน่วงอยู่อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปแล้วอ่านอกจากนั้นก็คือเป็น
แรงดี
buff leader ด้วยคือ turn ที่ลงมา leader เราก็ตีแปดพันด้วยนะประมาณนั้นใน turn ที่ลงก็สำหรับหนวดขาวตัวนี้ผมว่าเยี่ยมเลยคือเหมาะกับ
นะครับผม
deck หนวดขาวแต่ก็อาจจะอาจจะมีที่ยืนใน deck อื่นด้วยนะแต่ผมยังไม่ได้ test ก็เลยยังไม่อยากพูดเยอะว่า
แต่คิดว่าน่าจะใส่ได้หลาย deck เนาะตัวนี้
อืมจริงๆคิดว่ามันเล่นกับ deck ไหนก็อาจจะโอเคนะเพราะว่ามันก็เป็นมันก็เป็นตัวใหญ่ที่ดีอะสำหรับแต่แต่สำหรับพวกเล่น deck บุกก็อาจจะยังอยากได้แชงมากกว่าสำหรับ cost เก้าก็ว่ากันไปนะครับผมอ่ะตัวต่อไปไม่เกี่ยวกับหนวดขาวแล้วอันนี้ดาดันนะครับผมอ่า type เป็นโจรภูเขานะครับแล้วก็ข้อสอง power สามพัน มีเคาน์เตอร์ หนึ่งพัน ครับ skill ดาดันบอกว่าเมื่อเล่นครับเปิด top deck ห้าใบเลือกการ์ด cost หนึ่งที่เป็นสีแดงอ่าแล้วก็เอาอ่าเอาขึ้นมือครับผมหลังจากนั้นเอาที่เหลือวางไว้ใต้ deck cost หนึ่งเท่านั้นนะใบนี้ต้อง cost หนึ่งเท่านั้นเลยสีแดงด้วยอ่ะก็จะบอกว่าไงเป็นใบหาของนะคือหาหาอะไรก็ได้ด้วยเพราะว่ามันไม่ได้
อืมใช่ จะ
fix ก็คือหาเอ่อไม่ต้องหาเผ่าอะไรนะเน้น cost หนึ่งก็พอ
อนาคตอาจจะมี deck ที่มาเล่นกับสายของมันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า deck deck cost หนึ่งอ่าต้องบอกว่าโจรภูเขาวอล์กเนี่ยเดี๋ยวเราอ่านไปเรื่อยๆแล้ว skill มันจะค่อนข้างเล่นกับ cost หนึ่งนิดหนึ่งไอ้พวกแก๊งที่อยู่แบบหมู่บ้านลูฟี่อ่ะหมู่บ้านไอ้ฟูชาวะที่มันเกิดอ่ะ <laughs> นั่นแหละแล้วก็พวกโจรภูเขาทั้งหลายก็เดี๋ยวไปดูกันต่อครับผมอ่ะต่อไปก็คิงดิวลูกน้องหนวดขาวนะครับวันนี้ลาคอร์ห้า <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะไปต่อเลยแล้วกัน <laughs> เหมือนเดิมครับผม <laughs> ข้ามต่อไป อ่าก็วานิลาคอร์สหกนะครับยืนแปดพันวานิลากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับผมอ่ามาถึงตัวที่มี skill แล้วของ deck หนวดขาวโจสครับผมไดมอนด์โจส
มอนโจส
อ่าแน่นอนครับว่ามีเคาน์เตอร์สองพันครับผมดีเก่งเสมอ
เก่ง
ครับผมโจสไล่สี่นะครับยืนสี่พันเคาน์เตอร์สองพันอ่ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวครับเอฟเฟกต์ของโจสบอกว่าติดหนึ่งด้องให้เขาถ้าเรามีสอง life หรือต่ำกว่าและ leader เราเป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวโจสจะได้ rush อ่าคือลงมาตีได้เลย
ผมว่าดีนะเก่งดี
เออผมว่าดีนะต้นเกมก็อาจจะเอาไปปากันสองพันก็ได้ถ้า late game ถ้า
ใช่
late game แบบเออ damage ขาดจริงๆต้องการตัวบุกเพิ่มก็สามารถลงโจสได้เพราะว่า life สองจริงๆในหนวดขาวก็คือถ้าต่อให้เราไม่โดนตีเลยสี่
ใช่
turn มันก็ life สองแล้ว ก็คือประมาณ turn แปดอะไรอย่างงี้ ก็เลือดไหลเรื่อยๆผมว่าโจสสี่ผมว่าถ้าถ้าเล่นหนวดขาวโจสใส่สี่อยู่แล้วแหละไม่ไม่น่าพลาด
มันดีค่อนข้างเก่งผมว่าโจสดีมากเลยชอบมาก
สำหรับเอ่อเคาน์เตอร์สองพันด้วยแล้วก็ skill ใช้งานได้
skill มันดีด้วยแล้วก็เคาน์เตอร์ดี
ใช่
body ก็ถือว่าใช้งานได้
ใช่ body ดีเลยก็ยังไงติดหนึ่งน่องก็คือห้าพันก็คือถ้าไม่ได้เจอหนวดขาวด้วยกันก็ตีเข้าอยู่แล้วเด็ก
ครับผม
ไป ไปอ่ะมาถึงไอ้สควอนโรไอ้ลูกแทงพ่อนะครับผม <laughs> ไอ้ลูกที่แทงพ่ออ่าไทยเขาเป็นอะไรนะพันธมิตรกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวไม่ใช่กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะเป็นพันธมิตรนะ ข้อสามครับ power ห้าพันก็ stat วานิลานะครับก็เลยแลกมาด้วยการที่ไม่มีเคาน์เตอร์ skill ของไอ้ตัวนี้บอกว่าเมื่อเล่นครับผมถ้า leader เราเป็นหนวดขาวเลือกฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ power ลบ สี่พัน ใน turn นี้และเอา life หนึ่งใบขึ้นมือครับผมคือตัวนี้มันไม่ได้มันไม่ได้จ่ายค่า cost ด้วยการเอา life ขึ้นมือนะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรก็ได้ให้เราไม่เจ็บใน turn นี้แบบอ่าที่บอกว่าอย่างอย่างเหมือนหนวดขาวคอร์สเก้าที่บอกว่าเราจะไม่เจ็บจากจากเอฟเฟกต์ตัวเอง เราเล่นตัวนี้ฟรีได้นะครับผมก็คือลงไปลบสี่พันอย่างเดียวเจ็บไร
ใช่เพราะมัน เทคมันเทคมันแยกกันนะครับเทคมันใช้เทคบนตามด้วยเทคล่าง
ใช่ใช่ ใช่เทคบนและเทคล่างคือแล้วว่าไอ้ที่ต้องจั่ว life เนี่ยมันไม่ใช่ค่า cost แบบซันจิตัวตัวที่แล้วที่ต้องหยิบ
นะครับ
อ่าอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวมันจะมีเวทใบหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นก็คือเผื่อใครอยาก combo การลบสี่พัน power นะครับผม อ่าอ่านี่มาแล้วไอ้แก๊งโจรภูเขานะครับ อ่าโดกุระ แก๊งโจรภูเขาคอร์สหนึ่งครับ power สองพัน counter หนึ่งพัน skill บอกว่าใช้ใน main phase ครับ rest ตัวนี้อ่าแล้วเราเล่นสีแดงหนึ่งใบที่เป็นคอร์สหนึ่งป่ะ อ่าใช่สีแดงหนึ่งใบที่เป็นคอร์สหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมที่ไม่ใช่อาโดกุระก็คือยังไงดีตัวสเปรย์อ่ะ
แอบแอบแอบคิดว่าเล่นกับแดงเขียวค่อนข้างโอเคนะ
อ่าอาจจะเล่นกับแดงเขียวได้เพราะว่ามันลงคอร์สหนึ่งก็คือแบบเหมือนจ่ายหนึ่งได้สองอ่ะจ่ายหนึ่งได้สองได้ได้บอลสองช่อง
ลง ได้แบบลงนามิลงชอปเปอร์ได้อะไรอย่างงี้
อ่าอะไรแบบนั้นนะครับผมก็ว่ากันไป
ก็ได้บอร์ดฟรีด้วย
ใช่ก็ว่ากันไป อ่ะไปต่อวิสต้าอ่าวิสต้าดาบบุปผานะครับผมนักดาบคู่ของเราผมอยู่สันขาวข้อสามครับ power สามพัน stat อาจจะดูแย่ไปหน่อย แล้วก็เคาน์เตอร์หนึ่งพัน เป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเอฟเฟกต์บอกว่าเมื่อเล่นครับผม เค โอ ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบที่ power สามพัน ลงไป เอ้ผมว่าดีนะ โอเคเลย
ผมว่าตัวนี้ดีมากเลยค่อนข้างเก่ง
เก่งเลยวิสตาคืออ่ะด้วยความที่ stat มันแย่นะครับ แต่ skill มันดีคือลงมาลงมา เค โอ ไปเลย เค โอ ตัวที่ power สามพันลงไป มันไม่ได้เรื่องแบบแบบ killer ด้วยที่ต้องแบบว่าฆ่าตัวนอนเท่านั้นหรืออะไรแบบนี้ใช่
นอนอยู่หรือต้องอะไรใช่ผมว่า skill มันค่อนข้างเก่งมากเลย
ใช่ผมว่า skill ค่อนข้างเก่ง แล้วยังไงแดงก็ส่วนใหญ่ก็ยังเล่นกับโอทามะอยู่ดีผมว่า
ใช่ครับมันก็คือแบบเหมือนได้น็อกตัวเก่งๆได้เลย
อ่ะก็จะ ก็จะกลายเป็น combo สี่ mana ค่าตัวห้าพันอะไรประมาณนี้
หมายค่าหมดค่าคอร์สห้าคอร์สสี่คอร์สห้าประมาณนั้น
อ่าประมาณนั้นผมว่า work เลยสำหรับวิสตานะครับก็ก็เก่งเลยอาจจะใส่สี่เหมือนกันถ้าเล่นหนวดขาวคือจริงๆต้องบอกว่าต้อง
ครับมันมันมัน
หลายๆตัวมันต้องใส่สี่เพราะว่าสล็อตมันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วย
แต่มันเป็นชื่อมันเป็นชื่อหนวดขาวมีเคาน์เตอร์มี skill ที่ดีผมว่าไงก็น่าจะใส่สี่นะไม่สี่ก็สาม
อ่าประมาณนั้นก็อาจจะแล้วแต่คนนะครับว่าบางคนอาจจะอยากเบียดไปใส่อย่างอื่นด้วยก็ว่ากันไปอ่ากับอะไรอ่ะเป็นเฮมจำชื่อเขาไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ข้อสองนะครับ power สามพันเป็น blocker นะครับผมที่ไม่มีเคาน์เตอร์นะอ่าก็ ยังไงดี ปกติ
ก็ก็ก็ปกตินะ blocker
คือถ้าถ้าถ้าเล่นหนวดขาวล้วนก็อาจจะต้องใส่ตัวนี้
อืมมันเป็น blocker ที่เป็น stat สามพันไงมันเลยไม่มีเคาน์เตอร์
อ่าใช่ blocker ไล่สองที่แต่สามพันนะไม่มีเคาน์เตอร์มันมันไม่มีใครเหมือนป้าแหละมันไม่มีใครเหมือนป้าบนโลกใบนี้แหละไอ้ป้าม่วงอ่ะ
ผมผมก็เข้าใจนะ ใช่ ผมผมเข้าใจนะทำไมเขาถึงทำเป็นสามพันกับหนึ่งพันให้มันมีเคาน์เตอร์เพราะไม่งั้นผมว่าใน deck มันอาจจะมีตัวที่เป็นชื่อหนวดขาวแล้วมีเคาน์เตอร์เกือบทุกตัวเลย
อ่าใช่ใช่มันอาจจะเล่นง่ายเกินไปเลย
ถ้าเรามารับได้ใช่ถ้าเรามารับได้ดีนะใช่มันจะแอบรู้สึกว่าแบบ deck มันอาจจะแบบทั้งบุกทั้งรับได้ดีเกินไปผมเลยคิดว่าเขาก็เลยแบบ เคาน์เตอร์ตัวนี้มาแล้วก็ให้ stat เพิ่มไปอะไรอย่างงี้
อ่า คือถ้าอยากใส่ไอ้พวกบล็อกที่มีเคาน์เตอร์ก็ไปใส่ตัวอื่น นะไปไปใส่ไปใส่ตัวที่ไม่ติดหนวดขาวอะไรประมาณนี้
นะครับ
สำหรับคนที่อยากได้ชื่อหนวดขาวก็แล้วก็เป็น
ครับผมประมาณนั้น
blocker ก็คือตัวนี้นะครับก็จะเป็นคำตอบนะ ก็ว่ากันไปอ่ะมาถึงโหตัวหลักอีกตัวหนึ่งของบล็อกนี้เลยนะครับกับโปรโตกัส ดี เอส นะครับผม
ว่าโดนัท
โดนัทครับผมใช่ <laughs> เฮ้ยโดนัทไม่โดนอย่างน้อยก็ไม่โดนอาคานิอาอาคาอินุยิงนะถ้าไม่ลดคอร์สมาก่อน
โดนัท ใช่แต่เชฟเชฟต้องลดคอร์สก่อนถึงจะยิงได้
เชฟต้องลดคอร์สก่อนนะครับเชฟต้องเซตก่อน <laughs> อ่ะสำหรับ
ต้องลดคอร์สก่อนถึงจะเอาเข้าเตาอบได้
ใช่ใช่ต้องต้องทำให้เสร็จก่อนค่อยเอาเข้าเตา อ่ากับสำหรับ S นะครับผมเป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวครับคอร์สเจ็ด power เจ็ดพันครับผม stat ก็คือแบบดู balance นิดนึงแต่ skill ของ S เนี่ยคือเก่งมากคือ S บอกว่าเมื่อเล่นครับผม เมื่อเล่นเลือกฝ่ายตรงข้ามสองใบ power ลบสามพันใน turn นี้ และหลังจากนั้นถ้า leader เราเป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวครับผม S จะได้รัด
ไอ้มันโคตรโกงเลยตัวนี้
ก็เก่งเลยมันมัน trade board ง่ายเลยนะคือลงเจ็ดแล้วแบบลบสองตัว trade board อะไรอย่างงี้คือผมว่าการ
ไอ้เวอร์ก็ดีนะเจ็ดพันพอเจ็ด
ใช่คือแค่ trade board ก็โอเคแล้วอะหรือแบบไม่ต้อง trade board ก็ได้ลงมาก็ตีหน้าก็ก็รัด รัดเจ็ดพัน
ใช่หรือหรือเราจะแบบเออมีบอร์ดเล็กๆอยู่มีวิสต้ามีอะไรเงี้ยเราก็ไปลดพลังแล้วก็ไป trade board ก็ได้เอาตัวเล็กๆไปตีบอร์ด
ก็ก็เอาพวกเอาพวกวิต้าไปตี อะไรแบบนี้
ผมว่าตัวนี้ดีมากเลย
แต่ผมว่า S นี่คือเก่งเลยก็สมมานะครับที่ออก พี เอ มาด้วยนะครับแล้วก็โค้ดแรด้วยนะสำหรับ S
ได้นะกูแลไม่เป็นไม่เป็นแบบไม่มีรูปรูปตรงไม่มีรูตรงกลาง
ล่างล่างล่างโดนัท
ไม่มีรูตรงกลางอะไร
เกินมันจะเกินไปอะเนี่ย อะไรอย่างงี้อ่ะตัวต่อไปครับผมไวตี้เบย์นะครับผมก็กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวครับผมเป็นพันธมิตรกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวขออภัยครับไม่ใช่กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะพันธมิตร cost หนึ่งครับ power หนึ่งพันไอ้ power สองพันเคาน์เตอร์หนึ่งพันครับผมผมไม่อ่านผิดเยอะจังวะตัวนี้ <laughs> เอฟเฟกเอฟเฟกมีหนึ่งด้องครับผม character ตัวนี้จะตีตัวตั้งได้ครับอ่าตีคนที่ตั้งอยู่ได้ตอนเอาไวตี้เบย์แต่แต่
คือตัวเนี้ยผมถ้าผมเล่นผมใส่สี่
อ่า คือเอาไว้ต่อย blocker เล็กเลยตอนนี้
มันสวย
อ๋อมันสวย
อามันสวย
อ๋อประเด็นอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ต่อไปอยู่อามันสวยถ้าเป็นผมจะใส่สี่
อะไรวะนี้อ่ะก็คือ ถ้าเราใส่ถ้าเรายัดให้เขาหนึ่งด้องเนี่ยเขาจะกลายเป็น power สามพันที่ติดตัวตั้งได้เอ้ยแต่ผมว่าการการได้ใส่สี่โอเคนะ
แต่ด้วย skill มัน ด้วย skill มันก็โอเคที่จะใส่สี่หรือใส่สามอยู่แล้วนะผมว่า
ใช่ใช่แล้วแล้วแล้วรู้สึกว่า deck หนวดขาวมันค่อนข้างเซตลบพลังได้ด้วยยิ่งแบบอ่า turn หนึ่งแล้วเนี่ยลงตัวนี้ไปแล้วเราไปใช้อีกที turn เจ็ดก็ได้ที่เราลง S อะแบบ turn เจ็ด turn แปด
ใช่
ลง S ลบพลังให้แล้วก็หนึ่งดองให้เขาเขาก็จะตีแค่สามพันก็จริงแต่ว่าเขาจะ
ผมว่า
trade ตัวหกพันได้เพราะว่า S ลบพลังให้
ลงลงไป turn หนึ่งยังไงเราก็คงมี turn ที่แบบได้เอาไปแบบแซะบอร์ดแซะนู่นแซะนี่แหละ
อ่าใช่ใช่คือมันก็ทำได้หลายอย่างผมว่าโอเคเลยนะสำหรับตัวนี้
เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างโอเค
ค่อนข้างใช้งาน
ชอบชอบอยู่เหมือนกัน
ใช้งานได้โอเคครับไปต่ออ่ามากิโนะครับผมหมู่บ้านอ่า Windmill Village นะครับผม ไอภาษาอังกฤษมันชื่อนี้ใช่ไหมหมู่บ้าน Windmill Village อะไร skill มากิโนะอ่ามากิโนะไล่หนึ่งครับยืนศูนย์เคาน์เตอร์สองพันเอฟเฟกมากิโนะบอกว่า rest character ตัวนี้ครับผมเลือกการ์ดสีแดง cost หนึ่งหนึ่งใบ power บวกสามพันครับใน turn นี้อ่ะสังเกตไหมเราเราเราเจอแก๊งหมู่บ้านลูฟี่มาประมาณสามใบแล้วก็คือดาดันแล้วก็โดกุระกับอ่ามากิโนะสามตัวนี้มันจะเล่นกับ
ใช่
cost หนึ่งเนี่ยเอฟเฟกมันจะประมาณเล่นกับ cost หนึ่งหมดเลยดูเป็น deck ที่แบบว่าเล่นกับ cost หนึ่ง
อืม แอบคิดไม่ออกนะว่าตัวนี้จะเอาไปเล่นยังไง
อาจจะต้องรอของออกมาเยอะกว่านี้จะเป็นบล็อกแบบที่มี cost เยอะๆหรือไม่ก็เล่นจริงๆอยากใส่ใน
ใช่
deck นี้ก็ใส่ได้แล้วก็ buff ตัวเมื่อกี้ไง
ในอนาคตอาจจะไปเล่นแบบเป็น deck ซูแล้วแบบเล่นแบบเล่น deck ตีแบบเร็วๆเล่นคอน
อ่าแบบ spam spam bot หนึ่ง
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
spam bot หนึ่งแล้วก็ buff cost หนึ่งตีกันเรื่อยๆอะไรแบบนี้ ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับอ่า
ผม
deck ดู deck cost หนึ่งแล้วผมเรียกว่า deck cost หนึ่งแล้วกันตอนนี้ <laughs> อะไรอย่างนั้นอ่ะมาอีกตัวกับโจรภูเขานะครับผม skill ตัวนี้บอกว่าเมื่อเล่นครับเลือกอ่าการ์ด cost หนึ่งของเราหนึ่งอ่าการ์ดสีแดง cost หนึ่งหนึ่งใบ power บวกสามพันอ่าอ่าของเขาไล่หนึ่ง power สองพันครับมีเคาน์เตอร์หนึ่งพัน ก็ stat สำหรับคอร์สหนึ่ง
แต่ผมว่าตัวนี้โอเคนะตัวนี้ผมว่าอาจจะใช้งานได้จริง
อืมก็ง่ายๆง่ายๆเลยลงมารับสามพันตัวหนึ่งก็
อ่ะอาจจะใช้งานได้จริงนะผมว่าตัวนี้
อ่าก็ว่ากันไปก็ buff cost หนึ่งสองพัน
มีโอกาสที่อาจจะได้ใส่ในแดงเขียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าคือลงลงมาแล้วมัน buff ง่ายแต่มัน buff ได้แค่คอร์สหนึ่งก็แดงเขียวตัวตีไม่ใช่คอร์สหนึ่งอยู่แล้วก็ต้องดูกันว่าอยู่ตรงไหนได้
ครับปกติข้อหนึ่งที่มัน on board มันจะเป็นนามิ
อ่าอ่าใช่
แต่มันจะมีนามิส่วนใหญ่ที่จะเป็นตัวที่ on board อยู่อะตัวนี้มันจะทำให้ใช่ครับมันจะทำให้นามิหาของตีได้พอดีห้าพัน
นามิหาของ อ่าใช่จากสองพันเป็นห้าพันก็ว่ากันไปนะครับ
ใช่ แต่คิดว่าตัวนี้อาจจะเล่นได้จริง
แต่ผมว่า ก็ว่ากันไปสำหรับอ่าไอ มันคือใครอ่ะ มัส
ไอ้ลูกเรือเอสอ่ะเออมันเป็นลูกเรือของเอสอ่ะ
อ๋อลูกเรือเอสอ๋อก่อนเอสเข้าหนวดขาวมันชื่อกลุ่มตัวสเปดแล้ว
ถ้าที่ผม ถ้าผมจำไม่ผิด
อ่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะดิผม
ผมผมว่าน่าจะสปีดนะครับผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นลูกเรือของเอสคนเนี้ย
สเปด อ่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเอสมันอยู่สเปดใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ข้อสองครับ power สามพัน counter สองพันอ่ะ counter สองพันอะไรเงี้ย เป็นไทส์อ่า Spade Pirate นะครับผมเอฟเฟกบอกว่าถ้าเขามีสองด้องเมื่อตีครับ เค โอ character ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบที่ power สองพันหรือต่ำกว่า
คล้ายคล้ายๆโรบิน
อาจจะอาจจะประมาณคล้ายๆโรบินแต่ต้องใช้สองดองก็แลกมาด้วยการที่เขาเคาน์เตอร์สองพัน
ใช
ประมาณนี้
่
อ่ะแล้วโรบินจะยิงสามพันแต่เขายิงแค่สองพันก็ก็ต้องดูนะครับว่ามีที่สำหรับเขาหรือเปล่า
ไม่เล่นกับเด็กกราฟผมว่าอ่ะตัวนี้น่าจะเล่นกับกราฟ
จริงๆถ้า อ่า กราฟเหรอ กราฟมันลดคอร์สเนี่ย
ก็อ๋อเอาเปล่าผมจำผิด sorry
เออเออใช่ใช่อ้าวแต่แต่ผมว่ามันก็คือคงเป็น deck ยิงแล้วก็ลดพลังแหละใช้กับบุ๊กตัวเก่าอ่ะใช้กับบุ๊กแบบบุ๊กบล็อกที่แล้วอาจจะได้บุ๊กคอร์สสี่
ใช่ใช่อ่ะ อ่าเล่นกับเด็กลบพลังใช่ไหม
อ่าอะไรอย่างนั้น พวกเอ่อพวกลบแจกลบพลังแจกลบพลังแล้วก็
แบบโอทามะอะไรอย่างงี้เออ
อ่าประมาณนั้นแล้วก็ยิงทิ้งเอา
เอ้ยมันก็เล่นกับกราฟได้ปะกราฟเป็นแดงดำมันก็ลงคูซันมาลบพลังแล้วก็ตัวนี้ก็
อะไรประมาณ
นี่
พุซันมันลบคอร์ส
ตัวไอเชี่ยผมมึนว่ะ
สีดำสีดำมันลบคอร์สหมดเลย
sorry เรามาลบคอด้วยว่ะ
เอาวันนี้คุณโอออกแนวหลอนๆนะครับผม
เออนี่ตีมสีแดงผมลบทุกสีกลายเป็นลบพลังฮาโลวีน
เออ ทุกสีเป็นลบพลังเอาวันนี้ฮาโลวีนพอดี เอามาถึงตัว
ผีครับปล่อยผี
ทีเด็ดดีกว่าตัวนี้ทีเด็ดเหมือนกันเลย
โกมาโก้มาโก้
มาโก้นะครับฟินิกฟินิกอมตะ มาโก้คอสสี่ครับ power ห้าพันเคาน์เตอร์หนึ่งพันครับผมอ่ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวแน่นอนครับผมเอฟเฟกต์ของมาโก้เป็น blocker นะครับผมแล้วก็ skill ของเขาบอกว่าเมื่อเขาตายเราทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบครับที่เป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวแล้วถ้าเรามี life สองใบหรือต่ำกว่ามาโก้จะโดดกลับมาในสภาพ rest นะครับผมนะสมแล้วที่เป็นฟินิกซ์อมตะ ก็คือถ้ามีมือ
ผมว่าผมว่าคน
มีมือให้ทิ้งนี่มาโก้จะโดดกลับมา
ตัวรักเลย ครับผมผมมาเลยมันมาเป็น blocker ที่เธอหน้าเอาไปตีได้
ใช่เป็น blocker ที่ turn หน้าเอาไปตีได้ <laughs> สามารถแบบเอ้ย turn นี้เราต้องรอดแต่ถ้าเราบล็อกเราจะไม่มีตัวตีแต่มาโก้ช่วยตรงนั้นได้นะครับผมแก้ปัญหาตรงนั้นได้
คือเหมือนกับเราทิ้งมือหนึ่งใบเพื่อให้มีคอสซี่อยู่ตลอดเวลาผมว่าผมชอบมากเลยใบนี้
อะไรประมาณนั้น แต่อ่าสำคัญนะครับอย่าลืมต้องทำหลังจาก life สองลงไปเท่านั้นนะครับผมไม่งั้นมาโก้ไม่งั้นทิ้งมือแล้วแต่มาโก้ก็ยังตายอยู่ดีนะครับผม
นะครับ ไม่งั้นขี้โกงเกินครับ
ฟินิกซ์ นกนกไม่เกิดนะครับผมอะไรอย่างงี้ ก็ค่อนข้างเป็นนก late game <laughs> อะไรอย่างนั้นจริงๆถ้าเราใส่พวกไอไอลูกแทงพ่อซันจิอะไรพวกนี้หนวดขาวจะไม่ใช่ deck late game อีกต่อไป <laughs> แบบ turn turn ห้าดองแต่ว่า
<laughs>
life เหลือสองแล้วอะไรอย่างงี้ อ่ะตัวต่อไปครับราคุโยนะครับผมก็ผมจะเสนอนะครับไอ้ตัวนี้ผมชอบมากเลยผมรู้สึกว่า skill มันใช้งานง่ายแล้วก็ดูเก่งมากเลย อ่ะข้อสามครับ
เพราะตัวนี้ดี
power สี่พัน counter หนึ่งพันครับผมกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว skill บอกว่าถ้าเขามีหนึ่งดองครับใน turn ของเราทุกตัวที่เป็น character กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวจะบวกหนึ่งพัน power ครับ
ผมว่าตัวนี้เก่งเก่งมาก
ใช่คือผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีเลยอะคือมัน buff แบบมัน buff ง่ายอ่ะมันมันเงื่อนไขมันน้อยกว่าเอ็กเดอีก
แล้วมัน develop ง่ายด้วย
คือเอ็กเด็กมันต้องนอนเอ็กเด็กมันต้องนอนก่อนถึงจะไอ้นี่ได้แต่ตัวนี้มันบัฟง่ายๆเลย
เพราะมันต่ำด้วย ใช่ ตัวนี้ตั้งตั้งไว้ได้
ใช่ก็คือตั้งไว้ได้คือถ้าเราไม่อยากให้เขาตีก็ได้อ่ะข้อเสียก็คือ stat เขาก็อาจจะต่ำลงมาหน่อยเพราะว่าเขาด้วยความที่เขาเป็นคอสามก็คือลงง่าย stat น้อยหน่อยแต่ต้องบอกยัดให้เขาหนึ่งด้องเขาบอกตัวเองด้วยนะเพราะว่ามันไม่ได้เขียนว่า
ใช่ครับ
ก็ยัดหนึ่งด้องก็ตีหกพันแล้วก็คือโอเคเลยแล้วยิ่ง
ก็คือหกพัน มัน develop ง่ายนะมันเป็นคอร์สสามด้วย
ใช่ใช่ยิ่งแบบว่าบางทีเรามีวิสต้าค้างบอร์ดอยู่เนี่ยวิสต้าก็วิสต้าขออีกด้องเดียววิสต้าก็ตีหน้าเข้าแล้วถ้าไม่ใช่เจอเด็กหนวดขาว
ใช่ครับ เราก็ลงไปสองตัวเวต้าก็ตีชิว
ใส่สี่ครับตัวนี้ใส่สี่แล้วเราหนวดขาวนะครับ
นี้แน่นอน
จริงๆผมคิดว่าถ้าเล่น deck หนวดขาวจริงๆนี่อะไรที่เป็นลูกเรือหนวดขาวแล้วมี skill นี่เรายัดสีได้หมดเลยตอนนี้ <laughs> ที่เราเห็น
<laughs>
<laughs> อะไรอย่างนั้น อ่ะอ่าลิสเตนออสจูเนียนะครับผมยักษ์ของเราน้องยักษ์ออส อ่า skill ไม่มี <laughs> ไล่เจ็ดได้เก้าพันนะวานิลายักษ์วานิลาใส่ยักษ์นะครับผม ก็เป็นอ่าใจแอนนะครับผมเผ่ายักษ์แล้วก็พันธมิตรกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับผมไปต่ออ่ะมาถึงเวทแล้ว
คือเควก
ซีเควกนะครับผมซีเควกก็สร้างไอสึนามิที่หนวดขาวมันกระทุบทุบไปหนึ่งทีอะไรอย่างเงี้ย
นะครับทุบไปหนึ่งดอก
skill ครับไล่หนึ่งครับผมเป็นเวท main phase นะครับผมอีเวนต์ main phase skill บอกว่าถ้า leader เราเป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวครับผม เค โอ character ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบที่ power สามพัน หรือต่ำกว่าครับแล้วก็ trigger บอกว่า
ผมว่าวันนี้ดี
อ่ะ trigger ก่อน trigger บอกว่าถ้า trigger ติดนะครับเลือกฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบที่เป็น leader หรือ character power ลบ สามพัน ใน turn นี้ไม่ผมว่าใบนี้โอเคเลยนะ
ชอบนะใบนี้
เออ
ผมผมชอบนะ
ใช้ง่ายๆนะไล่
แต่เป็นใบเบรกเกมที่ค่อนข้างดีคอร์สหนึ่งถึงสามพัน
ใช่แล้วเอา late game ถ้าจะบุกก็ยิง blocker ต่ำๆทิ้งได้ด้วย
ใช่ครับผม
อืมว่าใบนี้ดีนะ
ก็ยังมีพวกเอสพวกอะไรที่มาคอยลบพลังให้ยิงได้อีก
ใช่แล้วแล้วมันไล่ถูกอ่ะถ้าพูดจริงมันไล่ถูกมากเลย
ถ้ามันจ่ายแค่หนึ่งอ่ะผมว่ามันใช้ง่ายมากเลย
ใช่มันมันใจ อืมคือถ้าต้นเกมถือแบบมือไม่ดีถือเยอะๆก็ยิงแม่งต้นเกมอ่ะส่วนใหญ่ตัวที่ลงมาต้นเกม
ครับยิงยิงไปเลย
เออตัว turn หนึ่ง turn สองมัน stat ประมาณนั้นอยู่แล้วอ่ะ
นะครับยิงยิงไปเลย
ใช่อะไรประมาณนั้นอ่ะไปดูกันต่อนะครับผมอ่ะกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับอันนี้ชื่อการ์ดนะครับ
ไม่สน ครับ
อ่าแล้วก็เป็น type กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ skill ก็คืออ่าใช้ใบนี้ครับเป็นเวท main phase ไล่หนึ่งเปิด top ห้าครับผมเอ่อเลือกการ์ดใบหนึ่งที่เป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเอาขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือเรียงไว้ใต้ deck แล้วก็ trigger บอกว่าใช้ main phase ใบนี้ใช่เหมือนชาบอนดี้
ที่บัตรโดนเขา ตอนนี้บัตรโดนเขา
เหมือนไอ้ทูเยชาบอนดี้นะครับแต่เป็นบัตรหนวดขาวนะครับผมไม่ใช่ของหมูป่าแต่เป็นของหนวดขาวเพราะใบนี้ก็น่าจะสี่ได้เลยนะถ้าเล่นหนวดขาวจริงๆ
ผมว่าสี่ได้ครับผมว่าเก่งนะใบนี้
คือคืออีเวนต์ต้องบอกว่าอีเวนต์ประเภทนี้มันเหมือนมันไม่นับเป็นอีเวนต์นะคุณเพราะว่าถ้ามันอยู่บนมือมันก็เปลี่ยนเป็น
ใช่มันมันเป็นใบมัน
unit ได้ใน ride ก็เปลี่ยนเป็น
มือก็กลายเป็น unit อยู่ใน
unit
life ก็ trigger มาก็ใช้เลย
อยู่ใน ride ก็ trigger ก็เปลี่ยนเป็น unit ได้อยู่ดีผมเลยว่าใบนี้มีโอกาสสี่ก็โอเคอยู่ยกเว้นอยากใส่อย่างอื่นนะครับก็ใส่สักสองสามใบ ว่ากันไปอันนี้ใบกอด
รักลูก
กอดลูกนะครับใบรักลูกนะครับผม You may be fool but I still love you ชื่อการภาษาอังกฤษโคตรยาว
พ่อรักลูก
แต่พ่อรักลูกแล้วผมก็คือไม่เจ็บนะครับใบนี้ไล่หนึ่งครับใช้ได้เป็น phase ถ้าเรามี life สามใบหรือต่ำกว่านะครับผม skill คือเราจะไม่สามารถเจ็บ life จากความสามารถของเราได้อ่ะ
มันก็ดีนะใบนี้
ก็คือ
ก็เหมือนกับเบรกเบรกไม่ให้ตัวเองเจ็บ
อ่าเบรก เอ่อหนวดขาวเลือดไม่ไหลนะครับประมาณนี้แล้วก็ trigger ของเขาบอกว่าถ้า trigger ติดนะครับเลือก leader ของเราบวกหนึ่งพัน power ครับผมอ่ะก็
ก็
ทำให้พ่อยืนเจ็ดพัน ถ้า trigger ติด
โอเคนะใบใบที่เทคได้
ก็ผมว่าโอเคนะสำหรับคนที่เล่นหนวดสำหรับคนที่เล่นหนวดขาวหรือทดลองเล่นแล้วรู้สึกว่าเลือดมันไหลเร็วไปหน่อยก็อาจจะใส่ใบนี้มาช่วย
ไม่เทคกัน
ก็ก็โอเค
ฮิวใบฮิว
แต่เหมือนคิดว่าเป็นใบใบเบรกแล้วกันไม่ไม่อยากใช้คำว่าฮิว
ยาเรียกว่าฉีดยาครับ
ฉีดยาโดบยาเข้าไปแล้วผมอะไรแบบนี้
แต่เขาเรียกว่าอะไรครับยาชา
ยาชายาชาอ้าวมาถึง stage ครับ stage ของสีแดงบล็อกนี้เป็นโมบิดิกนะครับผมน้องเรือของเราไล่สองครับเรือกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว skill บอกว่าใน turn ของเราถ้าเรามี life หนึ่งหรือต่ำกว่าเออมันมันมันน้อยไปหน่อย <laughs> และอ่ามัน
เพราะว่าคิดว่ามันใช้ยากนิดนึง
มันบอกว่าถ้าเรามี life หนึ่งหรือต่ำกว่าเอ็ดเวิร์ดนิวเกตของเราและ character ทุกใบที่เป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวจะบวก สองพัน power อ่าก็คือพ่อจะยืน แปดพัน นะครับใน turn เราใน turn เรานะแล้วก็ trigger ก็คือเล่นการ์ดใบนี้นะครับผม
skill มันผมว่า
จริงใส่ใส่ขำๆสักใบก็อาจจะโอเค
skill มันดีนะแต่ผมคิดว่าแอบแอบใช้ยากนิดนึง
ต้องเออต้องผมรู้สึกว่า life life หนึ่งมันอาจจะดูยากไปนิดนึงอ่ะ
อาจจะแบบ
เป็นเป็นใบ late game เลย
แต่ยากแต่แต่ก็แลกด้วยกับ skill ที่มันค่อนข้างเก่งนะผมว่า
ใช่ skill ที่ค่อนข้างดี คิดดูคุณมีบอร์ดสามใบเราบวกไปรวมรวมรวมแล้วไล่สองบวกไปหกพันแล้วนะ
ใช่
ก็ดีเลยนะแล้วแบบ
บอร์ดบอร์ดสามใบก็บวกแปดพันเนี่ยบวกหน้าด้วยคุณ
เออใช่ใช่บวกหน้าเลยยิ่งแบบมีไอ้ลาคุโยอ่ะก็บวกสามพัน all board อ่ะ
ใช่โหมันตีแรงมาก
ก็ก็ เออตีเดือดเดือดอ่ะคือเอาจริงไม่ไม่ต้องไปพูดถึงบอร์ดหรอกแค่หน้ามันก็เก้าพันแล้วแค่หน้ามันก็
ครับผม
ทรมานแล้วถ้าเป็นตรงนั้นอ่ะ อ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับสีแดงของสายหนวดขาวส่วนใหญ่จะเป็นของใหม่นะก็คือส่วนใหญ่เป็นของหนวดขาวหมดเลย ไม่ค่อยมีของซับสายเก่าเลย ยกเว้นไอ้พวกแก๊งโจรภูเขาที่เล่นกับคอร์สหนึ่งซึ่งผมก็ยังคิดไม่ออกว่าจะเล่นกับอะไรดีที่สุดนะอะไรประมาณ
มันดีนะมันสร้าง deck ใหม่ๆมาให้เล่นกันบ้าง
อันจริงๆมันสร้าง deck ใหม่ๆมาคือเพื่อเพิ่ม pool นะครับจะได้ไม่ต้องไปแบบอย่างบล็อกแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าบางคนอาจจะเบื่อที่แบบไปงานแข่งแล้วรู้สึกว่าเออเจอแบบไคโดคิด วนๆอยู่เงี้ยไคโดคิด
มัน ความรู้สึกของผมเวลาไปแข่งก็คือเปิด deck มาผมก็รู้แล้ว deck มันเล่นยังไง
เอออะไรนะ
แต่แบบเบื่อนิดนึงเลย
ใช่เออไคโดคิดไคโดคิดอะไรประมาณนั้นก็นี่ก็คือการสร้างทางเลือกเพิ่มนะครับผมคือบล็อกนี้บล็อกนี้ออกเนี่ยผมว่างานแข่งน่าสนใจมากเลยเพราะว่ามีหลาย deck งอกเพิ่มขึ้นมาแบบเต็มที่เลย อะไรประมาณนั้น อ่ะสำหรับหนวดขาวพูดถึงภาพรวม deck หนวดขาวนะครับเพราะไหนๆธีมบล็อกมันก็เป็น deck หนวดขาวแล้ว คุณว่าภาพรวมเป็นยังไง
ก็ดีครับน่าสนใจคิดว่าน่าจะเก่งด้วย
อ่ะเออคือผมว่าความสนุกมันคือตอนแรกเรา life หกเรา life หกกับยืนหกพันมาเลยอันนี้น่าจะความสนุกแรกเลยเพราะว่ามันมันเป็นตัวแรกที่มีแบบนี้เลย แล้วก็วิธีเล่นก็ผมว่าน่าเล่นน่าจะเล่นสนุกด้วยแล้วก็อย่างที่คุณโอบอกน่าจะเก่งด้วย
ครับผม
อะไรอย่างนั้น ก็เดี๋ยวว่ากันรอบล็อกรอบล็อกออกครับผมจะได้ test กันว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะได้มารีวิว deck กันแต่หลังจากอารีวิวการ์ดครบทุกใบก่อนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะผมสำหรับสีแดงนะก็เดี๋ยวสีต่อไปเหลืออะไรบ้างนะเราเหลือเขียวกับฟ้านะก็เดี๋ยวรอรออ่านคอมเมนต์แล้วกันว่าไปทางไหนเราจะได้เลือกสีถัดมา
ครับผม
โอเคนะครับผมก็ อ่าใช่อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วครับคลิปนี้เราจะไม่ขอบคุณคุณโอนะครับทำได้ดีมาก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณคนดูแล้วกันนะครับผม
อ๋อคลิปคลิปต่อไปก็ไม่มีผมแล้วครับผมก็จะไม่มาหรอก
มันงอนแล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว
หยอกหยอกหยอก
อันนี้ก็ขอขอบคุณคนดูนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมถ้ามีอะไรบอกก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ